ครับกล่าวว่าคุณเจ้าครับคือ มันมีคำกล่าว ระหว่างที่เวลาเราไปสังเวชนียสถานในแดนพุทธภูมินะครับ
อ่าฮะ
ว่า สาวกสาวิกาใดเนี่ยได้มานมัสการหรือมา
อืม
คารวะหรือบูชาในสังเวชนียสถาน
นะฮะ
หลังกึ่งพุทธกาลไปแล้วเนี่ย ท่านว่าปิดอบายมุข นะครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นสาวกภาษิตหรือเป็นตถาคตภาษิตแล้วมันเท็จจริงยังไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับเพราะว่าเวลาไปสังเวชนียสถานที่อินเดียเนี่ย ภิกษุและหลายท่าน มักจะพูดกับญาติโยมว่า พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าผู้ใดที่มาสังเวชหลังจากกึ่งพุทธกาล
อ่า
เป็นเครื่องยืนยันว่าสาวกสาวิกาเหล่านั้นปิดอบายแล้วจะมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้น
อ่าฮะ
ไอ้ตรงนี้ผมสงสัยว่า มันเป็นสาวกภาษิตหรือตถาคตทำนายหรือว่าเป็นข้อเท็จจริงประการใดครับ
อ๋ออ๋อ เอ่อมีอยู่ในช่วง ช่วงที่พระศาสดาได้ตรัสไว้ได้ตรัสไว้กับพระอานนท์นะ ว่าเอ่อกุลบุตรผู้มีศรัทธาเนี่ยนะ ก็จะ เอ่อ เป็นที่ที่ควรเข้าไปดูเข้าไปเห็นสำหรับกุลบุตรผู้มีศรัทธานะ ในสี่สถานที่นี้ นะ แล้วก็บอกว่าชนเราใดเที่ยวไปในสถานที่สี่แห่งเนี้ย จิตจักเลื่อมใส เป็นเหตุให้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ ดังนั้นก็ไม่ได้บอกว่าว่าปิดอบายคำพูดของผู้เจ้าเรื่องพวกนี้มีความละเอียด การพ้นอบายไม่ไปอบายไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ไม่ได้เหมือนกันนะ พ้นอบายเนี่ยจะใช้กับโสดาบันพวกนี้พ้นแบบแน่นอนไม่ไปแน่นอนเด็ดขาด นะตกต่ำไม่ได้แล้ว ไม่ไปอบายเนี่ยก็แค่ว่าไม่ไปในชาตินั้น ชาติหน้าไม่รู้เพราะยังไม่ได้โสดาบัน ส่วนไปสู่สุคติโลกสวรรค์เป็นอารมณ์หนึ่งที่จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ นะ เหมือนกับเราระลึกถึงสิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่งพุทธเจ้าบอกเป็นเหตุให้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ นะแต่ถ้าเรารักษาอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้ นะก็ไปไม่ได้อีกเหมือนกันนะ ลักษณะของพุทธเจ้าเนี่ยอะไรเป็นคุณงามความดีแม้นิดหนึ่งที่จะเป็นโอกาสให้เขาเนี่ย ได้ความเป็นกุศลพุทธเจ้าจะพูดไว้ อืม นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่อะไรที่เป็นความไม่ดีเนี่ยนะ หรือทำให้สาวกเกิดความประมาท นะอันนี้พุทธเจ้าจะไม่พูด แม้มันเป็นความจริงก็ตาม อืม ก็จะเป็นเทคนิคการการพูดของพุทธเจ้าว่าพระองค์ควรจะพูดแค่ไหน นะ เรื่องบางเรื่องถูกถามต่อหน้าที่สาธารณะปุ๊บพุทธเจ้าบอกพระองค์จะไม่พูด แต่ถ้าถูกถามเป็นการเฉพาะจะพูด นะอย่างนี้เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันกระจายไปมากแต่ก็อยากให้กระจายอยู่แต่กระจายน้อยๆอ่าอย่างนี้ โอ้โหพุทธเจ้าจะคิดเยอะพิจารณาเยอะนะ อันนี้อยู่ที่ความเป็นสัพพัญญูของพระองค์นะ เราก็ต้องพยายาม เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะทุกๆองค์กร นี่ก็ได้ องค์กรทหารนะองค์กรทหารต้องเปลี่ยนเยอะๆหน่อยนะ <laughs> ทหารนี่ตัวรดน้ำมนต์เลย <laughs> ตัวเครื่องรางของขลังดีเลยนะ ต้องแก้เยอะหน่อย <laughs> ก็มีทหารหลายคนทางใต้เนี่ยก็ เขียนขึ้นมาบอกหลังจากฟังอาจารย์แล้วเนี่ยไม่ห้อยอะไรเลย นะ ขนาดอยู่ในดงกระสุนก็ไม่กลัวละ นะ เพราะรู้ว่ากรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลละ ไม่มีอะไรบันดาลแล้วเขาก็จะพยายามนั่งสมาธิละรักษาศีลละใช่ไหมอันตรงนี้แหละจะช่วยคุ้มครองเขาได้ นะ อืม สัมมาทิฏฐิก็เกิดขึ้น นะ ก็เลยวิธีเดียวที่เราจะ แก้ตรงนี้ก็คือณวันนี้คือเรายังเปลี่ยนอะไรไม่ได้ นะเราก็ได้แต่เปลี่ยนผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าระดับหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนตัวเองได้ เอาตัวเองรอดก่อน จากนั้นเนี่ย <coughs> ก็คือเราก็ทำไปตามเหตุ นะ แล้วขณะที่เรายังเปลี่ยน คนอื่นไม่ได้เนี่ย เรา วิธีหนึ่งที่ น่าจะมี คนต้านน้อยที่สุดก็คือประกาศคำตถาคตไปเรื่อยๆเพราะถ้า ถ้าเขาต้านก็คือเขาจะรู้เองว่าเขากำลังต้านศาสดาเขาเอง อย่างนี้ เพราะนั้น โดยหลักการแล้วจะไม่มีใครกล้าอยู่แล้ว นะอ่า เพียงแต่ก็ หาเหตุผลตะแบงไปนะอ่าแต่จริงๆแล้วก็จะจนด้วยเหตุผลตอบไม่ได้ นะ นั่นเราก็คือประกาศพุทธวจนะไปเรื่อยๆให้คนรู้จักมากขึ้นมากขึ้น นะ แม้แต่พระบางองค์ก็ยังไม่เข้าใจคิดว่าโอ๊ยใครๆก็สอนพุทธวจนะทั้งนั้นแหละ ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันต้องเป็นคำตรงๆที่ไม่ถูกปรุงแต่งอย่างนี้ แต่คิดว่าคงจะดีขึ้นเองอะโยมอาตมาก็เชื่อในบารมีพระศาสดา ว่าคำของสาวกเนี่ยจะมากว้างขวางกว่าคำพระศาสดาเนี่ยคง ไม่ใช่ฐานะนะ และสาวกแต่ละคนนะ ชื่อเสียงจะอยู่ไปได้อีกกี่ปี นะก็ไม่กี่สิบปีร้อยปีนะเดี๋ยวก็หมด แต่พระเจ้าเนี่ยจะอยู่ไปเรื่อยๆชื่อของพระองค์จะอยู่ไปเรื่อยๆเราอยากจะขยายเนี่ย เราก็ทำตามพระพุทธเจ้าเลย ในเมื่อพระเจ้าบอกว่าความตั้งมั่นของพระสัทธรรมเนี่ยบทพยัญชนะถูกความหมายถูกอธิบายถูกนัยยะถูกต้องเนี่ยนะ เราก็ดูเลยเฮ้ยบทพยัญชนะถูกดังนั้นตัวหนังสือตัวซีดีจะต้องเป็นพุทธวจนะ นั้นโยมดูคนที่ไปพิมพ์หนังสือสวดมนต์เลอะเลอะเทอะเทอะอะไรก็เต็มไปหมดเลยนะ ถ้าเรารวมพวกนี้มาพิมพ์พุทธวจนะ อ่ามาทำซีดีของตถาคต โอ้โหมันไปฉิวเลยนะอ่า เราก็ค่อยๆล็อบบี้ดึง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 เข้ามาใช่ไหมอ่าเสนอเออโครงการเนี้ยพิมพ์หนังสือพุทธวจนะ นะทำซีดีพุทธวจนะคำตถาคตนะให้คนได้ยินได้ฟังนะเป็นโครงการขององค์กร นะอาศัยพระสูตรว่า ปุถุชนนั้นจะได้เป็นปุถุชนผู้ได้สดับขึ้นมาสดับในคำตถาคต นะมีอานิสงส์อย่างนี้อย่างนี้เราบอกไปได้หมด พระศาสดาเราบัญญัติเอาไว้ โอ้มีแต่ นะคนสนับสนุนใช่ไหมเราก็ทำเพราะมันมีหลักฐานที่อ้างอิงหมดอย่างเนี้ย <coughs> แล้วก็คงใช้อย่างนี้แล้วก็ ก็ เราค่อยๆทำตรงนี้ให้ให้กว้างขวางขึ้น ทีนี้การจะไป <coughs> คุยกับองค์กร ระดับบนๆเนี่ยมันก็ เราต้องมี มีกำลังก่อนนะ มีหมู่คณะพอสมควรก่อนนะก็ถึงจะพอฟัง ถ้าหมู่คณะเล็กๆก็ยังเฉยๆอยู่นะไม่มีผลกระทบอะไร นะ แต่ทีนี้เรื่องของศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สวรรค์นรกนิพพานทุกคนได้กันเอง แล้วจริงๆแล้วในส่วนลึกๆของทุกคนไม่มีไม่มีใครอยากได้ข้อมูลที่ผิด นั้นเราชี้ประเด็นนี้ว่ามันเป็นความถูกต้อง นะทำแล้วได้ผลจริงไม่ใช่ว่าทำแล้วมันไม่ได้ผล แต่ชาวพุทธกำลังเข้าใจว่าสิ่งที่ตนเองกระทำนะมันได้ผลแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ผลนะ นั้นต้องต้องพยายามจับทริคพวกเนี้ยให้ได้แล้วก็ชี้ให้เขาเห็นว่าที่คุณกำลังไปบนไปบนอย่างเนี้ยนะพระเจ้าเราเนี่ยบอกว่ามันไม่ได้ผลนะอ่า ดังนั้นความเพียรของเขาเนี่ยจะเป็นความเพียรที่สูญเปล่า เงินทองที่เขาลงไปจะเป็นเงินทองที่สูญเปล่า นะไปสูญเปล่ากับความเห็นและคำสอนของปริพาชกเดรัจฉีเหล่าอื่น นะแต่ไม่ใช่ของศาสนาพุทธ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะบำรุงศาสนาพุทธอันเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ตรงกับที่ศาสดาสอน อ่า เราก็ชี้ประเด็นนี้คนจะต้องสะกิดใจขึ้นมาบ้างแหละโยม โยมพูดไปกับคนพันคนมันต้องมีคนคิดได้สักสองสามคนก็ยังดีนะอ่าได้มาร้อยคนพันคนก็เออเขายังชั่วอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอาตมาคิดว่าถ้าเรามีความตั้งใจดีนะ มันต้องสำเร็จนะ <coughs> นะต้องสำเร็จ อืม ก็มีมีหลายๆคนอย่าง ยมติ๋วสันสนี นะก็ช่วยเผยแผ่อยู่เนี่ย ให้พระไปกรมประชาสัมพันธ์ประกาศสามวันซ้อนเลย <laughs> ออก ทีวีออกวิทยุทั่วประเทศนะ มีช่องทางได้ทำทำ ประกาศคำศาสดาไม่มีความผิดอะไรนะ ยิ่งดีนะ พระที่ไปเราก็เอาพระที่คล่องพุทธวจนะไป นะ อย่างนี้ ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะ
อืม อืม
หนังสือถ้าใครต้องการเนาะ ใครเป็นตัวแทนองค์กรมาจากที่ไกลอะไรต้องการหนังสือเยอะๆนะแจ้งให้ทราบได้เดี๋ยวเราจัดให้นะ ก็ได้ญาติโยมช่วยสนับสนุนนี่แหละ นะ ก็เป็นปัจจัยเงินทองจากญาติโยมเจ้าภาพต่างๆนะ เจ้าภาพพิมพ์หนังสือเนี่ยโอ้โหถวายกันมาพอสมควรนะโยมนะบางคนถวายมาห้าล้านหนึ่งล้านแปดแสนห้าแสนมีเรื่อยๆโยม นะแสดงว่ามีข้าบดีที่มีเงินทองเนี่ยเยอะและเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญ เราก็ได้มาพิมพ์แจกให้ญาติโยมอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยนะอ่า ก็ ก็ยังดูเออในสังคมไทยเราก็มีคนศรัทธาพระตถาคตเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรนะ มีถวายมาเรื่อยๆและญาติโยมที่มาทำบุญ นะทั่วๆไปอีกนี่ก็ได้ นะ ได้มาทำหนังสือซีดีต่างๆเนี่ย แล้วก็พัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตอะไรต่ออะไรให้เสถียรให้สมบูรณ์นะอยู่ตลอดเวลานะ นั้น แต่จะดูกลมกลืนสักนิดนะ โยมนายกอบตมองมองไปมันถ่ายทอดสดยังไงเนาะ <laughs> ดูเหมือนมันไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็ ให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติ
อืม
ขอขออนุญาตครับขออนุญาต
อ่าฮะเชิญ
กราบเรียนถามอีกหนึ่งข้อครับคือผมสงสัยครับเรื่องเอ่อเกี่ยวกับคำครับเรื่องว่า ตัณหาครับแล้วก็กิเลสโลภโกรธหลงแล้วก็นิวรณ์ห้าครับมีความเกี่ยวข้องกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงอะครับ
อ๋ออ๋อ โอ้เยอะเหลือเกินเนี่ย ตัณหาความอยากนะคำว่ากิเลสมันก็กว้างอ่ะกิเลสมันจะพูดว่าเรื่องอุปทานก็ได้เรื่องความอยากก็ได้นะอ่าเรื่องความพอใจก็ได้มันก็พูดได้ครอบคลุมมากนะ อ่า อ่ามีอะไรอีกนะตัณหาแล้วก็อะไร
นิวรณ์ห้าครับ
นิวรณ์ห้านิวรณ์ห้านี่เป็นพระองค์เรียกว่าเครื่องกั้นเครื่องคลุม เครื่องปิดกั้น นะหรือเครื่องทำให้จิตถอยกำลัง หรือเปรียบเหมือนสนิม สนิมของเหล็กหรือสนิมทองอย่างเนี้ยนะทำให้ทองเนี่ยมัวหมอง นะไม่ผ่องใส นะ นิวรณ์ห้าก็คือกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉา นิวรณ์ห้านี่ตัวสำคัญมากเลยนะเป็นอาหารหล่อเลี้ยงอวิชชา และถ้าละนิวรณ์ห้าได้เนี่ยจิตพร้อมที่จะเห็นการเกิดดับที่จะบรรลุธรรมได้นะ ดังนั้นตัวหลักสำคัญที่ต้องละก่อนเนี่ยคือตัวนิวรณ์ห้าหรืออกุศล อกุศลที่แท้จริงเนี่ยอกุศลาสีกองอกุศลที่แท้จริงพระองค์เรียกว่านิวรณ์ห้าคืออกุศลที่แท้จริง นะ
นิวรณ์ห้านี่ใช่กิเลสไหมครับ
ก็จะเรียกมันว่ากิเลสก็ได้นะ กิเลสก็เป็นคำที่กว้าง
แล้วโลภโกรธหลงนะครับก็เป็นเป็นกิเลส
ใช่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเราจะแตกย่อยเป็นเรื่องอะไรพระองค์แตกลูกธรรมะไว้ให้มากเนี่ยเพื่อความเข้าใจของสัตว์ทั้งหลายที่มีอินทรีย์ต่างกัน บางคนพูดคำนี้ไม่เข้าใจไม่เก็ตแต่พูดคำนี้อ๋อเข้าใจเข้าใจจริงๆก็เหมือนเหมือนกันพูดกันคนละมุมแค่นั้น อย่างนี้
แต่สรุปแล้วในกระบวนการพวกนี้ก็จะอยู่ในปฏิจจสมุปบาทอยู่ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ทุกอย่างจะอยู่ในปฏิจจสมุปบาท เพราะปฏิจจสมุปบาทจะเป็นการอธิบายการทำงานของขันธ์ห้า ระบบสังคตะทั้งระบบเนี่ยถูกอธิบายด้วยปฏิจจสมุปบาท นะมันครบถ้วนหมดละ
ก็คือแบบโลภโกรธหลงหรือนิวรณ์อาจจะเป็นความละเอียดของของของกิเลสอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ซอยย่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 อยออกมานะ
ครับขอบขอบพระคุณครับ
อ่าบ่ายสองกว่าแล้วมีใครเพิ่มเติมอะไรไหมเดี๋ยวจะได้ไปพักกัน นะ ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำตถาคต ได้มาถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมีความเจริญในธรรมะของตถาคต ให้เป็นบริษัทที่เลิศตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ว่าเป็นผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติแต่คำของตถาคต นะ และให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ